สวัสดีครับคลิปนี้ลูกค้าจะไปงานแต่งหลานขอหล่อจัดให้ครับจะได้หลอขนาดไหนมาชมกันนะครับผมลูกค้าจะหนังศีรษะจะปุบเยอะนะครับขมับก็ปุบเข้าไปเยอะไททอยก็ปุบเยอะนะครับแต่ต้อง ใช้ความละเอียดหน่อยนะครับจาย์จะวางหวีแนบเข้าไปถึงหนังศีรษะเลยนะครับค่อยถึงยกขึ้นมาถ้าไม่งั้นจะตัดเข้าไปไม่ถึงทรงนะครับทรงที่หัวลูกค้าที่บุบๆนะครับจาย์จะตัดเป็นเฟสดเลยนะครับขึ้นด้วยหวีใหญ่แล้วก็ ตัดให้นวลนรดปืนเสร็จแล้วก็จะถ่าบตรเรี่เบอร์ศูนย์นะครับอาจารย์ไม่ได้โยกฟันไม่ได้ปรับฟันนะครับตัดเบอร์ศูนย์ขึ้นไปเลยนะครับใช้บีใหญ่ตัดไปก่อนเสร็จแล้วก็ตามด้วยเบอร์ศูนย์แบตรเลียีค่อยๆถ่ายัดขึ้นนะครับค่อยๆรูปทำช้าๆเบาๆนิ่มๆน,น,นะครับไม่ต้องทำเร็ว มุมที่อยู่ด้านบนปัตเตอรียนอาจารย์บันดีจะอลอยไว้ตลอดนะครับเพื่อจะได้ไม่ให้เป็นขอบนะครับนับน่นคือเทคนิคนะครับในการตัดพอเราปัดขาวกันไปเสร็จแล้วก็ใช้ปลายหวีใหญ่เชื่อมอีกครั้งหนึ่งน,นะครับทุกครั้งพอเราเก็บหนวนกลมกลืนขึ้นได้หว,วีเสร็จแล้ว ัดขาวขาวเมื่อไราปุ๊บให้เก็บด้วยหวีใหญ่3้อีกครั้งหนึ่งให้นวลเชื่อมอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะตามด้วย0.5นะครับสุดท้ายอาจารย์จะใช้0.5เก็บนะครับสมัยก่อนจะใช้วีเล็กเก็บนะครับแต่ตอนนี้มี0.5ช่วยทำให้งานสะดวกสบายง่ายขึ้นเยอะนะครับแต่ใชใ้ถูกวิธีทรงก็จะออกมาสวย จะเป็นเฟรตัดออกสไตล์วินเทจนะครับทรงนี้จะมีรอยกันรอยแสกด้วยนะครับเซรตเนียเน้ยบใส่เจลเซ็ตทรงให้หล่อๆลูกค้าจะไปงานแต่งหลานนะครับขอบอกให้อาจารย์ออกแบบทรงผมให้หน่อยครับพอหล่อๆนานๆจะได้ออกงานสักที จัดให้ครับนะค,ะค่อยๆทำช้าๆนะครับอาจารย์จะขึ้นจากขวาจบซ้ายเดินรอบเดียวจบเลยนะครับอาจารย์จะเก็บไปเลยรอบเดียวเก็บนวลกลมกลืนขาวนวลกลมกลืนไปเลยทีเดียวนะครับขึ้นขวาจบซ้ายก็จบเลยนะครับนะเวลาวางบีค่อยๆวางนิ่งๆนะครับเข้าไปให้ถึงผิวเลยนะครับ ค่อยงัดขึ้นมาผมลูกค้าไทายทอยนี่จะบุบเยอะนะครับเป็นล่องเลยนะครับต้องค่อยๆทำนะครับปลายหวีลงไปให้ถึงมุมปัตเนลียนสกิปเข้าไปเลยนะครับก่อนที่เราจะไถข,ขาวขึ้นนะฮทำเหมือนกันหมดนะครับรอบหัวตั้งแต่ขวาจบซ้ายทำเหมือนกันนะครับเก็บด้วยหวีใหญ่ ให้นวนลกรึดขนเสร็จแล้วก็ไถาขาวพอไถาขาวเมื่อไหร่ปุ๊บก,ก็เอาหวีไปเชื่อมอีกครั้งหนึ่งเชื่อมรอยต่อจากผมขาวนั่นแหละครับให้นวลชัดขึ้นเสร็จแล้วก็สุดท้ายก็ตามด้วย0ูทําเหมือนกันครับทาเหมือนกันรอบศีรษะเลยครับก็ตแต่ขวาจบซ้ายค่อยๆทําไปทีละนิดทีละนิดนะครับถ้าไม่สวยไม่ต้องเดินข้ามมานะครับอาจารย์จะค่อยๆทําไปทีละนิดทีละนิดะนะครับ ก็ใช้เวลาไม่มากนะครับอันนี้อาจารยออ์ทำคลิปเต็มให้ดูเลยนะครับมีตัดมีการซอยเสร็จทรงเรียบร้อยจบงานเลยนะครับก็ประมาณ10นาทีเสร็จๆนะครับ10นาทีกว่าๆนะชมกันนะครับ นี้เรียกไลฟ์เฟดนะครับลองสรงสูงขอบขาวเฟดจะเรียกยังไงก็ได้นะครับเป็นเฟดขาวเฟดดำเฟด0.5แต่ทุกวันนี้ถ้ามีขอบขาวนิดนึงสมัยใหม่ก็จะเรียกไลฟ์เฟดนะครับถ้าขบนเป็นตัดเป็นสกินเฮดเบอร์2 3 4 5 6 7 8ข้างล่าง ตัดไล่เฟดก็จะเรียกว่าสกินเฟดนะครับอันนี้เป็นเป็นลองทรงสูงไล่เฟดอ,อยู่ในทรงผมจัดอยู่ในสไตล์วินเทจนะครับแถวเขตร้านอาจารย์ก็จะเรียกว่าทรงวินเทจนะครับถ้าเกิดว่ามีการรอยแสกด้วยและการเซ็ตเนียยเนียบ,ยบปัด้างประมาณในคลิปที่อาจารย์ทำ หมดนี้และครับลูกค้าก็อายุเยอะแล้วนะครับแต่ถ้าทรงผมหล่อก็ทำให้ดูบุคลิกดีขึ้นเยอะนะครับลองมาชมกันนะครับให้ทอยจะปลุกเยอะนะครับต้องค่อยๆแต่งนะครับบางจุดอาจารย์จะใช้นิ้วโป้มือซ้ายค่อยๆดึงนิดนึงนะครับแล้วก็เอา0.5เข้าไปสกิด จะเป็นสงวน,นเนียนกลงกลืนนะครับอาจารย์จะเดินรอบเดียวจบเลยนะครับขึนขวาจบซ้ายแล้วค่อยวางนิ่งๆนะครับทุกวันนี้ลูกศิษย์อาจารย์ก็เรียนกาจายอาจารย์ก็สอนใช้วิธีนี้นะครับการตัดลายเสเป็นขั้นตอนที่ไม่ซับซ้อนนะครับขั้นตอนง่ายๆ ใหม่ก็ทาได้นะครับักเรียนลูกศิษย์อาจารย์ก็มาเรียนใหม่ๆอาจารย์ก็สอนใช้แบบนี้นะครับก็ทําทได้ครับไม่ได้ยากครับสรงนี้ขอให้ใช้ให้ถูกวิธีวางบีให้ถูกวิธีทําได้หมดนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนอนาะจารย์ก็จะใช้บีเล็กนะครับเก็บแทน0.5ุดต่อจากเชื่อมจากผมขาว ทุกวันนี้มี0.5ช่วยก็ทำให้งานสะดวกขึ้นเยอะนะครับเราจะใช้แบบไหนตัดก็ได้นะครับช่างถนัดแบบไหนก็ทำให้ลูกค้าอมาทรงผมให้ถูกใจแค่นั้นก็โอเคแล้วนะครับจะขึ้นด้ยฟันลองเบอร์หนเบอร์สเบอร์สาเบอร์หนึ่งด้ายระดับมาเรื่อยๆจนเบอร์ศู ก็ขอให้ทรงผมออกมาแล้วลูกค้าประทับใจถูกใจก็ผ่านแล้วครับโอเคแล้วครับเท่านั้นก็ได้เงินมีลูกค้าประจําเข้าร้านแล้วนะครับตัดผมดีช่างที่ตัดผมดีก็คือช่างที่ตัดแล้วลูกค้าถูกใจประทับใจกลับมาอุดหนุนเรานั่นแหละครับคือช่างที่ตัดผมดี ขอให้รักษามาตรฐานของตัวเองไว้นะให้ดีๆนะครับเพราะว่า,าตรงนั้นจะเป็นตัวชี้วัดจะทำให้เรามีไรายได้ที่มั่นคงนะครับถ้าเรารักษามาตรฐานของตัวเองไว้ทำให้ได้มาตรฐานของตัวเองไว้ลูกค้าก็จะประทับใจถูกใจจากการแนะนำเพื่อน,อนแนะนำ คนลูกค้าคนอื่นๆมาอุดหนุนเราเราก็จะมีรายได้นะครับรายได้เราก็จะดีนะครับชมกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์กดรีโพสต์ให้ ขอบขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับอาจารย์นดีถือว่าทุกคนให้กำลังใจอาจารย์ดีนะครับเข้ามาชมเข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดหัวใจให้ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับขอให้เพื่อนๆทุกๆคนเฮงๆรวยๆขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงานของทุกๆคนนะครับ จารย์มันดีขอเป็นกำลังใจให้นะครับ่ะมาดูทรงผมทรงนี้จะมีกันรอยแสกด้วยนะครับจารย์ทำไปดูจบคลิปเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ าจารย์มันดีจะเปิดร้านตัดผมอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมาอยู่ที่อำเภอปากช่องเขาใหญ่นะครับอาจารย์เปิดมาสามสิบกว่าปีนะครับอาจารย์มันดีจะสอนตัดผมระยะหลังนี้จะพาระเรียนออกฝึกงานอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ ออกหน่วยทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับบริการตัดฟรีครับตรงนั้นลูกค้าตัดเยอะทุกวันครับมีให้ตัดทุกทรงทุกสไตล์ผมเด็กถึงผมผู้ใหญ่มีให้ตัดหมดครับได้ลองได้ฝึกกันเต็มทีนักเรียนมาเรียนวันแรกอาจารย์ก็ให้ตัดผมจริงเลยนะครับได้ตัดได้กันได้โกนได้ใช้อุปกรณ์ทุกๆอย่างเลยนะครับ เรียนเกี่ยวกับเคมีอาจารย์ก็จะสอนอยู่ที่ร้านครับนะะเวลากันต้องทำมือเบาๆนะครับถ้าเราทำมือแรงลูกค้าจะเจ็บนะครับเพราะว่าสมัยนี้อย่างปตรเตอเลียที่อาจารย์ใช้กันหรือว่าให้นักเรียนใช้ก็จะเป็นปัตรเตอเียนที่แต่งฟันชิดแล้วเวลากันก็จะขมจะกินลึกนะครับน้องๆไปไม่โกน เวลาวางช่วงไททอยนี่ต้องระวังมากๆเลยนะครับจะกินเนื้อลูกค้าจะเจ็บเดี๋ยวเวลาลูกค้าไปอาบน้ําสระผมก็จะแสบเพราะฉะนั้นต้องทาเบาๆนะครับไม่ค่อยประคองมือ่อยวางเบาๆแผนะ่วๆทำเบาๆช้าๆนิ่งๆลอยกันต้องคมนะครับ การให้คมการให้เป็นขอบเป็นเขตนะครับการกันการให้เป็นขอบเป็นเขตเพื่อให้ดูมีทรงเน้นทรงทรงก็จะสวยขึ้นเนี้ยบขึ้นรอยกันนี่ก็สําคัญมากๆเลยนะครับคลิปเก่าๆที่อาจารย์วันนี้เคยลงไว้ก็มีนะครับคลิปทรงวิธีกัน ไว้อยู่นะครับวิธีการวิธีการหน้ากหน,นวดก็มีให้ดูนะครับอาจารย์วันนี้ทาไปทิ้งไว้อันไหนที่อาจารย์วันนี้ถนัดอาจารย์วันนี้จะทํามาเก็บไว้นะครับเผื่อไวเพื่อนเพื่อนทุกคนมาดูหรือได้เข้าไปใช้เอาไปใช้ได้เทคนิคไปใช้กันนะครับทำไปให้เป็นความรู้ทิ้งไว้นะครับ จ่บนันดีซอยจะเก็บงานนิดหน่อยครับใช้วีซอยใช้กันไกลเช็คปลายผมหอ,อกครับเช็คไปลไปลายผมเวลาการซอยจะเ,เวลาวางหวีจะวางตามโครงสร้างกระโหลกศีรษะนะครับค,ค่อยเช็คอะไรขึ้นเช็คเชื่อมจากล่างขึ้นบนทุกช่อจะเชื่อมกันนะครับเส้นไหนที่ยาวไม่ได้ระดับเราก็ตัดออกผมขันหน้าก็อยู่ประมาณเหนือคิ้วขึ้นไปนิดนึง เวลาลูกค้าสะผมเองจะได้ไม่ตกมาหรือโดนลมจะได้ไม่ตกมาทิิมตานะฮะผมก็จะเป็นส่งเชฟไรระดับจากดีในะช้หวียกแทนมือคีบนะครับใช้หวียกขึ้นตัดแทนมือตัดนะทีละชอ่อละชอ่อไล่เป็นแถวเป็นแถวนะครับไล่ระดับ ทีละชอ่อละชอ่อนะแต่เสร็จแล้วก็เร็จส่งดูส่งผมผลงานที่เสร็จแล้วนะครับลูกค้าก็จะหล่อยิ้มประทับใจนะครับจะไปงานแต่งร้านนะครับขอหละ่อหน่อยจัดให้เต็มที่เลยครับขอถ่ายคลิปไปด้วยนะครับลูกค้าคนนี้อาจารย์ก็เดียวขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับลูกค้าก็น่ารักครับให้ถ่าย ัน,นะครบขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่กดหัวใจให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้จย์มันดีนะครับขอบคุณมากนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆตลอดไปนะครับทุกสาขาอาชีพนะครับขอให้ประสบความสำเร็จกันสุขภาพแข็งแรงครับรวยร่ำรวยนะครับพบก,กันคลิปต,ต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจอาจารย์มัดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับหาชมสงผมกันไปเรื่อยๆนะครับลูกค้าประทับใจครับลูกค้าประทับใจไม่คิดว่าเดวเองจะหลอขนาดนี้นะครับนานๆได้สงผมเท่ๆ จะได้ไปงานแต่งหลานจะได้ดูหล่อนะสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ